พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านในเช้าวันนี้ เชื่อว่าพี่น้องทุกท่านก็ยังมีกำลังในการติดตามพระเจ้านะคะอยากจะหนุนใจพี่น้องสั้นๆผ่านพระธรรมสุภาษิตบทที่4ข้อที่23บอกว่าจงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไวรอบด้านเพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจพี่น้องคะใจเป็นแหล่งที่มาของความปรารถนาและการตัดสินใจ การติดตามพระเจ้าและการรู้จักทางของพระองค์เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะอุทิศตัวแด่พระเจ้า ถ้าเราพบว่าความหิวกระหายในชีวิตของเรา หรือการหิวกระหายในการสามัคคีธรรมกับพระเจ้าลดน้อยถอยลงพี่น้องคะเราควรจะพิจารณาตรวจสอบดูลำดับความสำคัญของเราใหม่ว่าณเวลานี้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่อุ่นๆในฝ่ายวิญญาณใช่หรือไม่ ชีวิตของเราไม่เย็นไม่ร้อนและไม่ได้เดินกับพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อใช่หรือไม่และถ้าใช่อย่างนั้นเราอธิษฐานขอใจที่ร้อนรนเพื่อเกิดการฟื้นฟูในจิตใจที่เราจะปรารถนาพระองค์มากขึ้น ฉะนั้นการที่เราละเลยที่จะระมัดระวังหรือว่าระแวดระวังจิตใจของเราก็ส่งผลให้เราออกจากทางที่ปลอดภัยและในที่สุดเราอาจจะติดกับ ของซาตานติดบ่วงแล้วของซาตานก็เป็นได้ ฉะนั้นการเฝ้าระวังจิตใจของเราไว้เหนือสิ่งอื่นใดส่งผลให้เราก้าวเดินไปกับพระเจ้าอย่างมั่นคง พี่น้องคะพระคัมภีร์จึงหนุนใจเราว่าพระเจ้านะทรงสนพระทัยที่จะเปลี่ยนจิตใจหรือเปลี่ยนภายในของเรามากกว่าเปลี่ยนสถานการณ์รอบตัวเรา ซึ่งบ่อยครั้งเราสนใจว่าพระเจ้าจะเปลี่ยนสถานการณ์อย่างไรแต่ท้ายที่สุดพี่น้องคะพระเจ้าปรารถนาที่จะเปลี่ยนท่าทีหรือเปลี่ยนหัวใจของเราเพื่อจะปรับจูนหัวใจของเราให้ตรงกับหัวใจของพระเจ้า สองอย่างด้วยกันพี่น้องคะที่อยากจะหนุนใจพี่น้อง อย่างแรกเราต้องจัดการจิตใจของเราเพราะว่าความคิดนั้นควบคุมชีวิตของเรา สุภาษิตบอกไว้อย่างชัดเจนว่าจงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไวรอบด้านเพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ พี่น้องคะความคิดหรือใจของเราเป็นบางครั้งมันเป็นตัวกำหนดการดำเนินชีวิตของเราในวันนี้ถ้าใจเราดีเราคิดดีพี่น้องคะเราก็จะสามารถดำเนินชีวิตอย่างมีสันติสุขและพบการทรงสถิตของพระเจ้าแต่เมื่อไหร่ใจของเราพี่น้องคะเปิดช่องให้ซาตานหรือเปิดให้กับความคิดลบๆเข้ามาอย่างเช่นในแต่ละวันเราเจอคนหลากหลายหรือแม้แต่ณเวลานี้เราเจอสถานการณ์ที่หลากหลายเราอาจจะกลายเป็นคนที่ไร้ค่าไม่สำคัญไม่มีตำแหน่งไม่ได้เป็นคนที่นับหน้าถือตาในสังคมและความคิดเหล่านี้พี่น้องก็จะส่งผลมาที่หัวใจของเราและเราอาจจะไม่ได้ระมัดระวังพี่น้องค่ะและสิ่งเหล่านี้จะกำหนดและจะทำให้เรารู้สึกด้อยค่าไม่มีค่า แต่พี่น้องคะเราจงระมัดระวังที่สิ่งเหล่านี้จะไม่ควบคุมชีวิตของเรา เราสามารถมีสันติสุขได้และขอพระเจ้าทรงเปลี่ยนหัวใจของเราที่เราจะได้รับการสร้างใหม่ หัวใจของเราจะตอบสนองต่อพระเจ้ามากกว่าตอบสนองความคิดลบเหล่านั้น ขอพระเจ้าเมตตา และอย่างที่สองพี่น้องคะ เราต้องจัดการจิตใจของเราเพราะใจเป็นสมรภูมิแห่งความบาป อาจารย์เปาโลกล่าวไว้ในพระธรรมโรมบทที่7บอกว่าเพราะว่าส่วนลึกในใจของข้าพเจ้านั้นข้าพเจ้าชื่นชมในธรรมบัญญัติของพระเจ้า แต่ข้าพเจ้าเห็นมีกฎอีกอย่างหนึ่งอยู่ในกายของข้าพเจ้า ซึ่งต่อสู้กับกฎแห่งจิตใจของข้าพเจ้าและชักนำให้ข้าพเจ้าอยู่ ใต้บังคับกฎแห่งบาปซึ่งอยู่ในกายของข้าพเจ้า พี่น้องคะอาจารย์เปาโลปรารถนาที่จะ ทำสิ่งที่ดี แต่หลายครั้งพี่น้องคะท่านไม่สามารถทำได้ พี่น้องคะบางอย่างขัดแย้งกันและต่อสู้กัน ใจก็เป็นสมรภูมิ แห่งความบาป บางครั้งใจเราปรารถนาเนื้อหนังมากกว่าทางแห่งความชอบธรรม ใจของเรามักเดินสวนกระแสหรือสวนทางกับพระเจ้าเสมอ พี่น้องคะวันนี้ขอพระเจ้าทรงช่วยเราที่เราจะระมัดระวังทั้งความคิดจิตใจของเราเพื่อเราจะดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้า เช้าวันนี้พี่น้องคะอยากจะหนุนใจในภาวะแบบนี้ หลายคนอาจจะมีจิตใจที่กระวนกระวาย หลายคนอาจจะมีจิตใจที่ตกอยู่ภายใต้การครอบงำของสถานการณ์โควิด -19 และเศรษฐกิจที่ตกต่ำทำให้เราวิตกกังวลใจของเราขาดสันติสุขของพระเจ้าอย่าให้ใจของเราถูกครอบงำด้วยสถานการณ์ค่ะพี่น้องแต่ขอพระเจ้าทรงปกป้องหัวใจของเราในแต่ละวัน วันนี้ขอพระเจ้าทรงสร้างหัวใจของเราขึ้นใหม่ พระเจ้าทรงสนพระทัยที่จะเปลี่ยนหัวใจของเรามากกว่าสถานการณ์ที่อยู่รอบตัวเราขอพระเจ้าอวยพรค่ะพี่น้อง